สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้เมนูมื้อนี้จะพามาเฮ็ดขนมค่ะจะพามาทำฟักทองแกงบวดค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆบ้านๆสไตล์เย้าคือเก่าค่ะก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นฟักทองเพื่อจะแช่กับน้ำปูนใสด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าต้องแช่กับน้ำปูนใสจักหน่อยนึงเพื่อให้ฟักทองเราแข็งตัวแล้วก็กรอบนะคะก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวพาหั่นให้เบิ่งจักหน่อยนึงนะคะพี่น้องนี่ค่ะสิ้นฟักทองนี่ค่ะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะชอบสิ้นแบบใดก็หั่นเลยตามใจเจ้าของเลยค่ะของเย้าก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะนะคะก็ต้องการแบบเล็กๆเรียวๆแบบนี้ค่ะนะคะพี่น้องผู้ใดมักสิ้นหน่อยสิ้นใหญ่ก็หั่นได้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะเอาละค่ะพี่น้องได้เย่าหั่นไปแล้วเรียบร้อยเลยจะพามาแช่ก็น้ำปูนใสอีกรอบนึงค่ะพี่น้องหลังจากเย่าหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะฟักทองครึ่งลูกค่ะก็แสดงกะละมังบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องที่นี่เย่าจะพามาแช่น้ำปูนใสนะคะน้ำปูนใสก็คืออยู่ในไหซ่องหน่อยแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะแช่ไว้เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งนะคะพี่น้องนี่ค่ะเป็นน้ำปูนแดงนะคะที่อยู่ในนี้ค่ะหลังจากนั้นค่ะเทใส่ลงไปยอดแช่ทิ้งไว้สามสิบนาทีด้วยจ้ะพี่น้องขออนุญาตยกก่อนให้ซ่องหน่อยตอนให้ปลาแดกเลยค่ะอู้ปูนลงไปด้วยเทแรงมากเอาละค่ะขออนุญาตค่ะปูนก็ลงไปน้ำหน่อยนึงค่ะหลังจากนั้นค่ะยาแช่ทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะพี่น้องแล้วช่วงที่แช่น้ำปูนใสนี่ค่ะเดี๋ยวจะพามาต้มน้ำกะทิไว้ค่ะพี่น้องนะคะพอเห็นน้ำกะทิแล้วแล้วเรียบร้อยเอาฟักทองใส่กินได้ค่ะแต่ว่าฟักทองนี่ค่ะพี่น้องก่อนจะใส่หม้อต้องล้างน้ำออกน้ำนึงนะคะพี่น้องเดี๋ยวปูนมันกัดปากนะคะเย่ากับแบบงวดก้อนนั้นเย่าบ่ได้ล้างนะคะอันนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปใส่ลงไปแล้วมันจะมีกลิ่นปูนค่ะพี่น้องนะคะทีนี้เย่าจะล้างออกน้ำนึงแล้วค่อยใส่ไปในหม้อต้มค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวสามสิบนาทีค่อยมาต้มกันอีกรอบนึงค่ะค่ะพี่น้องช่วงที่เฮาแช่ฟักทองค่ะฟักทองแช่กับน้ำปูนใสอยู่ค่ะจะพามาทำน้ำกะทิค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะกะทิมันนี่ใส่ขวดใหญ่เพราะว่าฟักทองเยอะค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่ใบเตยลงไปสองท่อนค่ะเพิ่มความหอมใบเตยนี่สามารถใส่ได้ตามใจเจ้าของเลยค่ะพี่น้องจะใส่ได้อีกก็ได้ค่ะหรือจะเอาซ้ำนี้ก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่าถ้ามันสุกมันหอมแล้วให้ตักออกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันจะบ่มีความหอมแล้วล่ะถ้าแช่ไว้กันค่ะพี่น้องนะคะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวจะเติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ เราจะไม่เอาแต่กะทิอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆจะเติมน้ำสักนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะบางทีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่ได้อยู่ค่ะมันจะเพิ่มความหอมนะคะเดี๋ยวจะใส่จักหน่อยนึงก็ได้ค่ะนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะจะทำเราจะใส่แต่น้ำตาลทรายเพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลปี๊บไปสีกะทิเขาจะเปลี่ยนนะคะแต่ว่าอันนี้เขาเฮ็ดกินเองไม่ได้เฮ็ดขายยาก็เลยอยากเพิ่มความหอมในจักหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะเติมด้วยน้ำตาลทราย ใส่ลงไป ส่วนปริมาณให้กาเอาเองเลยจ้ะพี่น้องได้ย่อรีไฟก่อน ให้กาเอาเองเพราะว่าบางคนบางบ้านก็บ่กินหวานนะคะหนึ่ง สอง สามทัพพีได้จ้ะบวกกับน้ำตาลปี๊บส่วนหนึ่งกับประมาณสี่นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะอาหารไทยขนมไทยค่ะพี่น้องขาดไม่ได้เลยก็คือเกลือ นะคะเกลือหนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวใส่ไปหนึ่งช้อนชา นะคะหลังจากนั้นค่อยๆคนค่ะให้น้ำกะทิกับน้ำตาลเราแตก ให้น้ำตาลเข้าละลายเอาง่ายๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำตาลปี๊บนี่จะเป็นก้อนอยู่นะคะแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้ขางหม้อนะคะเพราะไหม้ขางหม้อแล้วสีขนมเฮาสิบ่งามค่ะพี่น้องมันจะมีกลิ่นไหม้นะคะ นี่ค่ะส่วนน้ำปูนใสยังยังแช่อยู่กับฟักทองอยู่ค่ะบ่ทันได้เอาขึ้นค่ะพี่น้องนะคะรอสักอีกสิบนาทีจะเอาขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะละลาย ขนมไทยพวกประเภทแบบว่าแกงบวชด้วยค่ะ บวชเออเขาเรียกอย่าง กล้วยบวชชีฟักทองแกงบวชอีหยังสีสีง่ายนะคะสีง่ายบ่ได้ยุ่งยากค่ะอาศัยแค่ว่าต้มกะทิข้นให้มันได้ทีแล้วชิมรสชาติให้มันถูกปากเฮาแค่นั้นก็เอาอยู่เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวชิมก่อน อืม หวานหอม เข้มปลาแหลมปลาแหลมนะคะบางเทื่อย่าอาจจะใส่เข้มเพิ่มไปอีกจักหน่อยนึงค่ะนะคะพี่น้องเอาละค่ะที่นี่ น้ำตาลเริ่มละลายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาฟักทองมาใส่นะคะพี่น้องเดี๋ยวไปล้างน้ำออกก่อนค่ะน้ำหนึ่งจ้าค่ะพี่น้องหลังจากเย่าล้างฟักทองแล้วเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะล้างออกน้ำหนึ่งค่ะ เปลือกมันนะคะจะมีความแข็งกระด้างอยู่ค่ะเพราะเราเราแช่กับน้ำปูนใสนะคะพี่น้องหลังจากนั้นเอามาต้มใส่กับน้ำกะทิจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่เบิดเลยค่ะพี่น้องครึ่งลูก เอาละค่ะเดี๋ยวเราเติมกะทิอีกจักหน่อยนึงค่ะ เอาละให้พ่อถ่วมพ่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะส่วนรสชาตินะคะพี่น้องเมื่อกี้เขาเติมกะทิไปอีกหน่อยนึงค่ะมันเดือดจะข้าวนึงค่ะพี่น้องฟักทองสุกก็ค่อยชิมรสเบิ่งค่ะว่ามันเข้มพ่อบอมันหวานพ่อบอนะคะพี่น้องเฮาสามารถปรับให้ถูกปากเฮาได้เลยค่ะสำหรับคนบ่กินหวานความหวานก็โอเคพอเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าผู้ใดมักเข้มอีกจักหน่อยนึงก็เติมไปได้นะคะนี่ค่ะคือการทำฟักทองแกงบวดที่ไม่ยุ่งยากแถมอร่อยค่ะพี่น้องที่สำคัญต้องมีน้ำปูนใสด้วยค่ะแซ่บถ้าบ่มีมันจะออกแบบว่าฟักทองเขาต้มไปแล้วมันจะเละไปกับน้ำค่ะจะบ่แซ่บบ่น่ากินเด้อค่ะพี่น้องนะคะอันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะแต่ว่าฟักทองแกงบวดซุมื้อนี้บ่ค่อยมีนะคะไปหาซื้อขนมหวานไทยตามตลาดจังซี่แบบ ฟักทองแกงบวดจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยค่ะจะมีพวกลูกเดือยเปียกเต้าส่วนหรือว่ากล้วยบวชชีหรือเฉาก๊วยพวกนี้จะมีค่ะแต่อันนี้บ่ค่อยเห็นปานใดนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวย่าตั้งหม้อให้เดือดจะข้าวนึงค่ะเดี๋ยวจะพามาชิมรสฤดูต่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้องกะทิข้าวเริ่มเดือดแล้วค่ะ นี่ค่ะย่าให้เห็นแบบจัดๆเลยค่ะ แล้วย่าจะช้อนฟองออกนิดนึงค่ะเป็นฟองอากาศของกะทินี่แหละค่ะพี่น้องบ่มีฟองหยังหรอกค่ะพี่น้องคือช้อนออกก็ได้บ่ช้อนออกก็ได้เด้อค่ะมันบ่มีความข้าวความหยังหรอกจ้ะ แต่ว่าย่าเห็นมันขึ้นมาย่าก็จะช้อนแน่จักนิดนึง ค่ะเป็นฟองอากาศของกะทิ เป็นแต่แสบบ่พี่น้องนี่ค่ะฟักทองเสียอย่างเดียวเด้อค่ะบ่มัน อันนี้บอกตรงๆเลยค่ะฟักทองอ่อนเพราะว่าจะนายเราซื้อมากแล้วแล้วก็เบิ่งบ่เป็นนะคะแนวคนไทยค่ะพี่น้องบ่แม่นบ่อย่าบ่ได้หมายว่าคนไทยดูฟักทองแก่อ่อนไม่เป็นว่าแต่แต่เจ้านายเย้าเนี่ย เราบ่คุ้นกับการซื้อฟักทองค่ะพี่น้องเรามาแบบอ่อนอยู่นะคะเอาละค่ะที่นี้เดี๋ยวจะชิมรสก่อน อืมโอเคหวานพอค่ะพี่น้องแต่ว่าเติมเค็มจักหน่อยนึง นี่ค่ะ เพราะว่าจะเติมกะทิไปเติมเค็มจากปลายซอสค่ะ ว้ายพี่น้องเอ้ยกินเย็นๆด้วยค่ะอย่ามักแบบเย็นๆเดี๋ยวย่าซิมฟักทองก่อน ฟักทองยังบ่ทันได้สุกดียังกรุบๆอยู่ค่ะแต่ว่าตัวกะทิตัวน้ำนี่โอเคเรียบร้อยแซ่บแล้วค่ะพี่น้องนะคะแล้วจะต้มฟักทองจนสุกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสิยกให้เบิ่ง ออกจากเตาไปให้เบิ่งค่ะอย่าคือสำเร็จตาใส่ถ้วยใส่ซ้ำนะคะพี่น้องเพราะว่ามันหลายให้เบิ่งค่าหมอเลยค่ะเราวิธีทำแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้าแล้วล่ะค่ะพี่น้องฟักทองแกงบวดค่ะเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะพี่น้องหวานมันเข้มข้นถึงใจเลยค่ะตัวฟักทองค่ะเราแช่ด้วยน้ำปูนใสนะคะมันก็เลยจะบอเละนะคะพี่น้องยังคงตัวเป็นสภาพชิ้นใครชิ้นมันอยู่ค่ะ แต่ว่าค่อนข้างสิบอกเป็นฟักทองอ่อนนะคะพี่น้องบ่มันก็จะบ่แสบปานใดส่วนตัวกะทินี่หวานมันเข้มเอาอยู่นะคะแซ่บค่ะพี่น้องนะคะอาศัยกะทิเอาก็ได้ค่ะนะคะพี่น้องวิธีทำบ่ยุ่งยากนะคะพี่น้องที่สำคัญต้องแช่น้ำปูนใสไว้ค่ะแซ่บๆนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะมากน้อยแล้วแต่เฮาค่ะขนมไทยนะคะให้มีเกลือกับน้ำตาลแค่นี้ก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะกะทิเฮาก็พยายามจะต้มให้มันแตกมันค่ะพี่น้องนะคะช่วงที่เราแช่ฟักทองไว้กับน้ำปูนใสเรามาละลายกะทิกับน้ำตาลไว้ค่ะพี่น้องนะคะพอแช่แล้วเรียบร้อยเอาลงมาต้มค่ะห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่ฟักทองค่ะค่ะพี่น้องเราก็จะได้ขนมไทยง่ายๆแต่อร่อยแบบนี้เลยค่ะนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยค่ะพี่น้องมาค่ะมากินขนมด้วยกันเอาถ้วยมาค่ะพี่น้องมาตักไปกินค่ะหม้อบักใหญ่เลยค่ะ ฟักทองแกงบวดง่ายๆแต่อร่อยค่ะ